สวัสดีค่ะทุกคน ดูซิว่าวันนี้พี่เจออะไร นี่ มะหลอดป่า นี่เขาสุกแล้วนะ ดูค่ะ นี่ นี่นี่นี่น่ากินไหมล่ะ อันนี้ก็จะแบบอมหวานอมเปรี้ยวนะคะ อันนี้นะ อันนี้ก็จะแบบฝากฝากเปรี้ยวๆรสนี้ก็สีส้มๆนี้ก็จะประมาณเปรี้ยวอมหวานนะคะ นี่ นี่สวยบอ นี่นะคะ นี่เยอะเลย เยอะแยะเลยค่ะ ดู เต็มเลยนะคะ อันนี้ตั้งแต่พี่เดินมาเป็นต้นแรกนะคะ ที่สุกนะคะ มีหลายต้นมากนะคะ ที่นี่นะ นี่ เป็นต้นแรกนะ ดู ข้างบน ที่เป็นแถวตรงนี้นะคะ ใช่หมดเลย นู้นด้วยนะคะ ตรงนู้นด้วยเนาะ ตรงนู้นด้วยนะ นี่ ตรงนู้น ทางนู้นก็ใช่หมดเลย แต่ว่าตรงนั้นพี่ยังไปไม่ถึงนะคะ เออ พี่ถึงแค่ตรงนี้ <laughs> เพราะพี่มาจากตรงนั้นนะ พี่มาจากตรงนั้นนะ วันนี้เดินไปยิมอีกอันหนึ่งนะคะ อีกที่หนึ่ง โอเค ตรงนี้นะ นี่ ตอนนี้กำลังจะไปยิมนะคะ เดี๋ยวตอนกลับก่อน เดี๋ยวจะเก็บกลับไปกินกับยำ ใส่น้ำปลาร้าใส่พริกเกลือนะ นี่ เอ๊ะ ชิมดู ผลแรกของปี นี่ มันคือ ผลแรกของปี <laughs> นะ นะ ลองชิมดูสิทุกคนนะ อันเนี้ยอยู่ห่างถนนเยอะมากนะคะ ถึงว่าแบบได้ยินเสียงรถนะคะ แต่ก็ไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ ทุกคน ถนนไม่ได้อยู่ใกล้นะ อยู่ไกลอยู่ เห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน อุ้ย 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 ข้างล่างเป็นเบอร์รี่ เป็นหนามเด้ นี่ ให้เห็น นี่ เป็นผลไม้ป่านะทุกคน นี่ เห็นไหม สวยมาก คือเขากำลังจะสุกนะทุกคน นี่ กำลังจะสุกนะ นี่เป็นช่อเลยอะ เห็นไหม เป็นช่อเล็กๆ อันนี้ยังเล็กอยู่นะ หมายถึงว่าต้นเนี้ยเป็นผล ผลมันจะเล็ก มันเล็กเนาะ ต้นไหนที่แบบอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ ก็จะใหญ่กว่านี้นะ ใหญ่กว่านี้ แต่ก็ใหญ่ไม่มากหรอก จะประมาณนี้แหละ เนาะ ใหญ่ไม่มาก ที่อื่นเขาอาจจะใหญ่นะ แต่ว่าที่เนี่ยมันประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วเด็ดใบออกดูสิ อุ้ยอุ้ย เด็ดใบออกจะได้เห็นชัดๆไหม นี่ นี่เห็นไหม เอาเข้าไป จริงๆก็อยากเข้าทั้งพวงนะ แต่ว่า ไม่ได้ล้างอะ กลัวมันจะมีแมงมีอะไรอยู่ข้างในนะ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน <coughs> ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ พี่ก็ มีหลายๆคนนะคะ ที่ถามเข้ามาว่า พี่อะยังไลฟ์อยู่หรือเปล่านะ พี่บอกว่าพี่ยังไลฟ์อยู่นะคะ พี่ยังไลฟ์ ช่วงเช้าหรือไม่ก็ ช่วงตี 2 ตี 3ของบ้านเรานะ แต่ว่าช่วงเนี้ย TikTok ของพี่อ่ะ มันโดน ปิดการมองเห็นเนาะ แต่ละครั้งอ่ะ ที่พี่ไลฟ์อ่ะ มันจะเป็นผู้ติดตามเท่านั้นที่เข้ามาดูเนาะ มันมีอย่างคนอื่นที่มันไม่ได้ติดตามด้วย แต่ว่าไม่ประมาณสัก 2% ใน 100% นะคะ <coughs> พี่ก็เลยอยากจะบอกว่า โอ้ย ถ้าพี่อยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไร อยากให้แบบพี่เล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะคะ ก็ให้ทุกคนอ่ะคอมเมนต์เอาไว้ แล้วก็พี่จะทำเป็นคลิปวิดีโอให้นะ นี่ ดีไหมล่ะอย่างนั้นน่ะ เพราะว่า <laughs> คลิปวิดีโอมันไม่ได้ปิดกั้นนะ มันไม่ได้ปิดกั้นการมองเห็นเนาะ มันปิดแค่ ไลฟ์ แล้วมันเป็นไลฟ์นี่มันเป็นสิ่งที่ import ด้วยสำคัญด้วย <laughs> เออ พี่ก็ไม่รู้พี่ไปทำผิดอะไร เออ แต่คิดๆไปน่าจะหลายอย่าง <laughs> เนาะ ไม่ใช่ไม่รู้อะ ถ้าไม่รู้ก็ดูตอแหลไป <laughs> นะ โอเค ทุกคน นี่นะคะ เช้านี้พี่ก็อยากให้มาดูตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ก็จะเดินไปยิมนะ ระหว่างไปยิมอะ เห็นอะไรที่แปลกๆ พี่ก็จะทำเป็นคลิปให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ